มื้อนี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเซนทรัลอุดรกันค่ะ อันนี้เราก็รอลงลิฟต์เพื่อจะพาน้องเชอไปกินข้าวตอนเช้า ลิฟต์ของที่พักอย่างเท่ทุกคน ด้านล่างของที่พักก็เป็นแบบคาเฟ่ เวลาออกมาข้างนอกอย่างนี้ก็ให้น้องเชอกินอาหารเสริมไป พอกินข้าวอาบน้ำเสร็จเราก็ไปเซ็นทรัลกัน ที่พักกับเซ็นทรัลก็ไม่ได้อยู่ไกลกันมาก พอมาถึงก็มาซื้อคงซื้อของนั่นแหละ ส่วนแว่นนะ ไม่ขออะไรมาก ขอเสื้อแขนยาวตัวหนึ่งก็พอ เพราะว่าบ่ค่อยมีเสื้อแขนยาวบ่ได้เอามาจากกรุงเทพและนอนตอนกลางคืนนะแว่นหนาวเพราะว่าสองพ่อลูกนั้นเปิดแอร์แรงสองพ่อลูกนะขี้ร้อนแต่แว่นนะขี้หนาวพอเดินไปเดินมาขอกระเป๋าอีกใบหนึ่งไว้ไปตลาดนัดหน่อยก็ได้สีชมพูมาหนึ่งใบ แล้วก็จะซื้อกางเกงนอนให้คุณสามีด้วย แล้วก็หาซื้อของกินตุนไว้ เพราะว่าคุณสามีอะเวลาไปอยู่ที่บ้านแว่นนะเขาไม่ค่อยได้กินขนมเลย แต่ถ้าอยู่กรุงเทพนะ ชวนไปกินแต่ขนมชวนไปซื้อแต่ขนม มีคนถามว่าจะไปอยู่ลาวเลยไหมก็ไปไปมามานะทุกคน อยู่ไทยด้วยแล้วก็อยู่ลาวมาก แต่ช่วงนี้ก็จะอยู่ลาวเป็นจำนวนมาก แล้วตอนนี้คุณสามีก็บอกว่าอยากได้เลนส์กล้องใหม่ก็พากันมาดูเลนส์ก่อน ระหว่างนั้นน้องเชอก็น่าจะหิวนมเลยเอานมให้กินแล้วก็กล่อมหลับละจ้า นี่แหละระหว่างพ่อซื้อของก็หลับเดินจนเมื่อยแล้วก็มาหาอะไรกินขนาดมาหาอะไรกินก็ยังไม่ลืมที่จะสั่งส้มตำและนี่ก็เป็นของที่เราซื้อมาค่ะ ทุกคนคือเต็มรถเลยนี่ราคาเดือนหนึ่งเราก็จะมาซื้อของครั้งหนึ่งแล้วก็หาของอร่อยๆกินบ้าง น้องเชอนี่คือแบบชอบทุเรียนมาก จริง ๆเขาก็ชอบทุกอย่างนะเขาชอบกินผลมงผลไม้ แต่ทุเรียนนี่ก็จะชอบเป็นพิเศษนะ เวลาเห็นเรากินนี่ก็ร้องจะกินตามเลาะจนมืดเลยทุกคนและวันนี้เราก็มาพักที่หนองคาย เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เตรียมกลับบ้านแล้ว ไม่ได้เที่ยวอะไรมากมายนะคะ ทุกคนเวลามีน้อยเพราะว่ายังมีงานที่ต้องทำที่บ้านอีก อันนี้ก็ดึกแล้วนะ แว่นหิวก็เลยมากินข้าวสองพ่อลูกนี้ก็มานั่งเฝ้าโรงแรมนี้คือดีมาก คือมันเงียบสงบแล้วก็มีอาหารให้กินตอนกลางคืนด้วย